ผมบวชซอยคนถึงเป่าอีกเบิดเลยตอนผมกำลังอยู่เป็นไอ้ อุปชฌาย์อยู่เลย
จ่ายค่าเทอม จ่ายตู้ ต่อไป อย่างน้อย อย่างน้อย ปวส. ถ้ามึงอยากเรียนต่อ บ่ไหวแล้วนะ บ่ไหวแล้วนะ แห้งแล้ว
ผม
มันได้ 3.8 พอดีแล้ว ไม่ค่อยรู้ 3.8 แล้วมันยังไม่พูดกัน ได้กลับไหมเออบ่ได้กลับดอกมึงก็เรียนตั้งใจเรียนแต่ว่าตอนนี้มันเสียเรื่องไปเที่ยวเขาว่าจังซี่ มึงเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือถึงทำไมมันได้3.8เขาว่า มัน ว่าหนังสือมันก็บ่เห็นมันอ่านอยู่บ้าน ไปเรียนกับหมู่แม่อยู่โรงเรียนหนูก็อ่านนะ อ่านนะแม่โทรไปยามไหนมันก็บอกว่ามึงนอนมึงนอน จนว่ามันสิได้เป็นสามโต ได้
เตรียมตังค์ไว้เด้อแล้วเลยเด้อ
แล้วแล้วมันบ่
รับพร
รับพร
รับ
สอนเสร็จแล้วมันบ่ สอนเสร็จแล้วรับพรแล้วเตรียมตังค์
จำบ่ได้ดอกลองถามมึงไปสอน
บ่
สมัยพ่อใหญ่บวชพ่อใหญ่ก็จำบ่ได้
แม่นบ่
เพราะมันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นจำบ่ได้ จำมาไหน
ถามแม่
เอาให้แม่มาถาม
ไม่เป็นต้องให้แม่ถาม
ฝันได้เลขยังบ่
แต่เรื่องยังน้อมมัน
เจ้าบ่ย่านโดนกิน
ยอมโดนกิน มันขี้แม่ครับมอมได้เลขว่า
ไปยืนกับเขาไปเล่นเนี่ย
เดี๋ยวเปิดยามก่อนสิไปถึง ไล่กันลงมาซะก่อน ยามลงมา
เดี๋ยว
มันไปโรงเรียน
เรียกใครมาไว้ที่กรวดน้ำเลยหรือผู้ชายอ่ะ
ฮะ
ไอ้ลูกชายพี่เรียกมันเรียกผู้ชายตรงนั้นมาให้พี่หน่อย
คนหนึ่งผู้ชายแป้งเรียกผู้ชาย
น้ำขาย
เอาผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงครึ่งแมวใช่ไหม
เอามาเอง
ผู้หญิงค่ะผู้ชายค่ะ
เทโคนต้นไม้
ก็ได้
เบิร์ดมาล่ะ ผู้หญิงก็ได้บางที
นะ
ผู้หญิงก็ได้มั้ง
ได้
อะไร
เทโคนต้นไม้เฉยๆน้ำไอ้ที่เขากดน้ำ
อ๋อหยาดได้ หยาดน้ำได้ผู้หญิงก็หยาดได้ หยาดต้นไม้ต้นไม้ด้วย หยาดไม่รู้เขาท่องเขาพูดไป เทใส่ลูกเลย
ดีๆอย่ามาอิงดิ
เอามา
มันยังไม่เก็บ
อยู่ข้างนอก
ไว้ศาลา อ้าว นี่ ได้หมดไหมล่ะ ไม่ใช่เอาเรียงใส่กันถ้าอย่างนี้ไปไม่หมดต้องเรียงใส่กัน ใช่ ใช่ ไปเลยค่ะ
ประตูไหนอะ เอาประตูไหน ประตูไหนอะ เฮ้ยประตูนี้ประตูนี้มาประตูนี้
เตรียมมาทำไมเร็วๆเอามา
ประตูไหนอะ เอาประตูนี้
ต้องรุ่นว่าสิออกประตูไหน
เดี๋ยวจะถามมองกัน
พยายามรับ
ถามเด้อ